เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวู้ดดี้และอ้นศรีพันธ์รับคำท้าครับโดยการนำผ้าที่วู้ดดี้โปรดมากที่สุดนั่นก็คือเสื้อที่วู้ดดี้ใส่ที่เทศกาลเมืองคานส์มาซักก่อนที่จะซักเนี่ยเขามีการสาด
ใช้ไม่ต้องเยอะ
อ่า
เราก็ต้องขยี้นี่ดิฉันเป็นแม่บ้านนะคะ
หลังจากที่ซักคราบก็ออกแบบหมดจด
เฮ้ยขาวมากเลยอะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยมีการท้ากันต่อครับ วันต่อมาเราได้เชิญร้านเบอร์เกอร์ชื่อดัง Mother Trucker เนี่ยมาร่วมแจมกับเราโดยให้วูดดี้ใส่เสื้อตัวเก่งตัวนั้นใส่ทอดเบอร์เกอร์ระหว่างทอดอยู่ควันก็โชยขึ้นมาเลยนะฮะ เราได้มีโอกาสโพสต์ครับเชิญทุกคนมากินเบอร์เกอร์ของวูดดี้แบบฟรีๆแต่มีข้อแม้คือคุณจะต้องดมเสื้อและบอกว่ากลิ่นเสื้อยังหอมอยู่หรือไม่
อืมหอมมากเลยค่ะ
หอมแล้ว
ยังหอมอยู่เลยอ่ะ
จริงป่ะ
หอมมากอ่ะ
จนในที่สุด ทุกคนก็ลงความเห็นพ้องต้องกันว่าเสื้อของวูดดี้ยังหอมมากครับสุดท้ายเราก็เปิดให้ดูครับว่าน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราใช้มาตลอดสองวันนั้นยี่ห้ออะไร นั่นก็คือ ยี่ห้อ Hygiene หลายคนอาจจะไม่ทราบแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มของ Hygiene ควบคู่กันไปกลิ่นจะหอมขึ้นกว่าเดิมถึงสิบเท่าด้วยกัน หลังจากที่วู้ดดี้ได้พิสูจน์ความสะอาดและความหอมยาวนานกับ Hygiene มาแล้ว บอกเลยครับว่ามันดีจริงๆครับ อยากจะชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมพิสูจน์ไปด้วยกันลองแล้วเป็นยังไงแท็กมาบอกวู้ดดี้ด้วยนะครับ
หอมไหมฮะยี่ห้อ
Hygiene
ถูกต้องครับนี่เลยฮะ
รู้แล้วอย่าลืมบอกต่อนะครับ